ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ลงตัว ถ้าคุณกำลังถามตัวเองว่า เรากำลังใช้ชีวิตอย่างฉลาดหรือเปล่า วันนี้กับ 50 ข้อคิดที่จะเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด และอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้ ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า คนที่ฉลาดใช้ชีวิต ไม่ได้ฉลาดกว่าใคร แต่เขารู้จักใช้ชีวิตให้เป็น 1. ฉลาดคือไม่ใช่แค่รู้เยอะ แต่รู้จักคิดให้เป็น 2. อย่าใช้ชีวิตแบบเร่งรีบจนลืมว่า เรากำลังรีบไปไหน 3. ฝึกตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าทำไปเพื่ออะไร 4. ถามตัวเองทุกวันว่า สิ่งนี้คุ้มค่ากับเวลาในชีวิตไหม 5. อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับการยอมรับจากคนอื่น คนฉลาดไม่พยายามเป็นคนเก่งที่สุด แต่พยายามเป็นคนที่เก่งขึ้นทุกวัน 7. รู้ว่าเวลาเงียบสำคัญเท่าไหร่ เพราะบางคำไม่พูดดีกว่าพูด 8. ความสุขไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่คือเพื่อนร่วมทาง 9. อย่าตัดสินใครเพียงเพราะเราเห็นแค่ช่วงเดียวในชีวิตเขา 10. รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือความฉลาดทางอารมณ์ที่แท้จริง 11. ถ้าไม่พอใจในสิ่งที่มี จงสร้างสิ่งใหม่ ไม่ใช่บ่น 12. คนฉลาดไม่ใช่คนที่ล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกเร็ว 13. บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย คือการกระทำที่ฉลาดที่สุดในตอนนั้น 14. คนที่ฟังให้เข้าใจ ดีกว่าคนที่พูดเก่ง แต่ไม่เคยเข้าใจใคร 15. ชีวิตที่ดีไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากใจที่ดี 16. ฝึกตัวเองให้เข้าใจความเงียบ นั่นคือพื้นที่ของปัญญา 17. อย่าปล่อยให้สิ่งเร่งด่วนกลืนกินสิ่งที่สำคัญ 18. เลือกเพื่อนร่วมทางให้ดี เพราะพวกเขากำลังพาเราไปที่ไหนสักแห่ง 20. ใช้พลังเงียบให้เป็น เพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ต้องเสียงดัง 21. พักให้เป็น อย่าหักโหมแล้วหมดแรงในช่วงสำคัญ 22. คนฉลาดไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอ 23. ใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง เพราะมันสร้างหรือทำลายอนาคตของคุณได้ 24. ทุกอย่างในชีวิตคือบทเรียน คนฉลาดมองทุกเหตุการณ์เป็นครู 25. อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่ฟังคุณตั้งแต่แรก 26. ความผิดพลาดไม่ได้แย่ ถ้าเราไม่หนีมัน 27 คนฉลาดรู้ว่าเวลาไม่พอสำหรับทุกอย่าง จึงเลือกทำแต่สิ่งที่สำคัญ 28 ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อโต้ตอบ 29 การให้อภัยตัวเองคือการเปิดประตูให้ก้าวต่อไป 30 อย่าเอาอดีตมาทำร้ายอนาคตของคุณ 31 ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่จงรู้ลึกในเรื่องที่จำเป็น 32 อย่าใช้ความฝันของคนอื่นเป็นแผนชีวิตของตัวเอง 33 จงขอบคุณเรื่องเล็กๆ เพราะมันรวมกันเป็นชีวิตที่ดี 34 ไม่มีใครฉลาดทุกเรื่อง แต่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถาม และเมื่อไหร่ควรฟัง 35 ยอมรับความจริง แม้มันจะไม่สวยงาม คือทักษะของคนฉลาด 36 คนฉลาดไม่หาความแน่นอนจากโลกภายนอก แต่สร้างความมั่นคงในใจ 37 อย่ากลัวการเริ่มใหม่ แม้ว่าคุณเคยเริ่มผิด 38 การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าคุณรักตัวเองเป็น 39 มีเป้าหมาย แต่ไม่ต้องเร่งรีบ เพราะบางอย่างต้องใช้เวลาเติบโต 40 ฉลาดไม่ใช่แค่คิดเร็ว แต่คือคิดลึก 41 ฝึกนิ่งก่อนจะพูด ฝึกฟังก่อนจะตัดสิน 42 คนฉลาดเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ไม่ต้องรอเจ็บเองเสมอไป 43 ความสำเร็จที่ยั่งยืน มักเงียบ มั่นคง และใช้เวลา 44 อย่าใช้ความฉลาดเพื่อเอาชนะ แต่ใช้เพื่อเข้าใจ 45 คนฉลาดไม่รอแรงบันดาลใจ แต่ลงมือก่อน 46 การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย ไม่ใช่ความแพ้ แต่มันคือยุทธศาสตร์ 47 ฟังเสียงในใจให้มากกว่าเสียงจากภายนอก 48 จงเติบโตไม่ใช่แค่แก่ขึ้น 49 ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องเสียใจในภายหลัง คิดให้ลึกก่อนเลือกทาง และข้อสุดท้าย ความฉลาดไม่ใช่จุดหมาย แต่คือกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต คุณอาจไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่างในวันนี้ แต่ถ้าคุณฟังจนถึงตอนนี้ คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า จำไว้ว่า คนฉลาดไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่เลือกเรียนรู้ในทุกช่วงของชีวิต